โอ้ยละน้อย แล้วเพิ่นว่าดินเอ๋ยเพิ่นว่าดินสูงคอยเม็ดแล้วหลังยังคอยอย่าใจน้อยไปเลยพี่ รับปราบศัตรูไพลีเสียเสือกมาน้องเสียพร้อม ให้หอมแก้ม แม่ละยางฟรี ให้หอมแก้ม แม่ละยางฟรี เอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยน้อง แล้วอันว่าดวงใจน้องขะนิ่งหาบ่หูแหงบ่ได้แต่งบาดเบาขะนิ่งเจ้าแม่นสู่ยาม คือสีข้ามขะนิ่งป่าคือนา ขะนิ่งฝุ่นโอกว่าวุ่นขี้หอดอายนอนไข่บ่ใส่การคิดเห็นบานใบยิ้มเต็มสติมฟ้าห้องแลนคิดนอดพีชุ่มตำรวจชายแดนซุ่มทหารพวกบ้านไปสู่จมูมาน คิดเห็นพี่อยู่บ้านทั้งเขตกาฬสินธุ์แถวหนองคายพ้นพิสัยเขตนครทั้งไต อยู่ทั้งหวยดอกไม้หวยเล็บมือทั้งลอทาหอดบุงค่าหนองล่างกาเขตโค้งเจียมนั่นกะได ระวังใบจะหมูแดง ตัวนางแปงสายเข่าใจบ่เบาโอ้อาวรอฟังข่าววิทยุเพิ่นเบาแรงเศร้าแม่นบ่เศร้า จังแม่นคิดหอดเจ้าผู้ที่อยู่กาฬสินธุ์อยู่สุรินทร์ปาจีนทินอารันทางพุ่น หัวใจหมุนปะลอกะนิ่งใส เจ้าทุกเมือง ละผู้อยู่ใต้อยู่เหนือเอาใจซอยทุกเมื่อนอนเศร้ามันเกาใจ อ้ายน่ะไปทั้งพุ่นทั้งใจแดนจังหวัดนานแถวเชียงรายเขตบ้านข้านิ่งโอมันเอาหา ไปอยู่หินล่องกาไปอยู่ป่ากาฬสินธุ์ดินเขาพานผู้สูงป่าไปในบ้าน พี่ทหารไทยตำรวจไทยอยู่ทุกบอนใจพนังเนื้ออ่อนนบให้พี่นั่นเวนกินคอนคูสุแนวละว่าสาธุเด้อขอกับพุ่นดวงแก้วรัตนาทั้งสามคือผู้ทั้งธรรมังและสังฆังพร้อมคุณประจอมทุกทาพระสยามเทวาขอให้มาสวยอยู่สู่อายให้อยู่ดีโอกาสนี้น้องเป็นห่วงอะไรพี่ทหารไทยตำรวจไทยได้จากไปเร็วสู่ปราบศัตรูมานายปนาภัยอยู่ในป่าคิดน้ำอายคือว่าสูตรอวอนตอนแท่บ่แลเลี้ยวท่าใด รอฟังข่าวแต่สิได้คุณพี่สิกลับมา ทางบุตาแฟนคอยแฟนคอยลูกเมียกระดอมเจ้า อ่านหนังสือพิมพ์เศร้าฟังรายการบ่ได้ขาดออกอากาศกินหอดอายลำลองไม่สงหา ละวาสนาของเฮาอยู่คงมีดาวอยู่บนไหล มาเที่ยวงานปีใหม่มาเบิ่งหนังรอบเศร้าไปกินเหล้าแม่นเที่ยวงาน เบิดหมู่ม่านเบิดไปแล้วบ้านเมืองดีสีเมืองหงฝูงพ่อลุงแม่ป้า โอ้ยมี นา แม่ละสินบานเด้อคุณลุง โอ้ยนอ โอ้ ยนอ คิดอยู่แล้วเป็นวักเปงเวงคิดอยู่แล้วเป็นวักเปงเวงพ่อทหารเกณฑ์ที่รักคิดถึงแนวหลังยังฟังตาตึงยังหัวกะหนึ่งหัวใจรักมันไม่เปลี่ยนแปรผันแล้วก็สองปีทหารละก็สู้ไปลีปกป้องน้องพี่ละอยู่ทุกเวลาโปตื่นนปวงประสาทหารแนวหน้าจะคุ้มภัยทหารอยู่นะก็คุ้มครองประสาไปเป็นละทหารแนวหน้า ไปเปิดละยืนจ้องเสบูศัตรูนั้นมีรอบด้านคนอายคอยระวังเอาฟัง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 น้องอยู่แนวหลังคิดถึงเสมอถึงแม้ละจะไม่ได้เจอพอเคยเสนอน้องยังจำได้จะไม่รักใครยิ่งกว่าพี่เลยใจเอ๋ยและไปนายามเศร้า ยามแรงน้องคิดหนอดพี่ป่าป้าบ้านนั่นบ้านนี่บ่เห็นหน้าน้องห่วงไหลเว้าง่ายๆน้องอยู่แนวหลังใจประวังคิดถึงบ่เอื้อนจากปีจากเดือนก็คอยได้ ฝากจำเนียงฝากเป็นเพลงแทนตายทหารเต้นนอนไปคงจำได้นะคือแฟนเก่า ฝากเพลงตำลมแผ่วเบาเป็นเพื่อนยามเหงาฟังแล้วแผ่วเผาใจ น้องข้าหนึ่งคิดถึงนอนนึกพ่อพี่เจ็ดสิบพี่จงกราบเปลวไว้ พ่อทหารใจสารของไข่ระเบียบพี่ในรักจะไว้ยิ่งสิวา ปิงบอลละประสวงถึงป่าเทพาเจ้าน้ำเจ้าตาให้รักษาละทหารตัวแค้นแฟนน้องให้หางไฟชาติยิ่งใหญ่ไปเพื่อศักดิ์ศรีไปสองปีน้องค่อยได้แท้บ่ยอมปันแปรสิคืนใดสิคืนใด